ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียม จากชาวบ้านจังหวัดระยอง คัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพ มั่นใจได้ หอมกรอบไม่อมน้ำมัน เพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้ง รับประกันความพรีเมียม ขนาด 200 กรัม ห่อละ 299 บาท
ผวากันเป็นแถวค่ะ กลุ่ม3นิ้วลงชื่อแก้ 112 ดิ้นหนัก กลัวมีความผิดล้มล้างการปกครอง บางรายยังท้านะคะ อยากถูกดำเนินคดี จากที่เมื่อวานนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่าการกระทำของนายอานนท์นำพา นายภานุพงษ์จัดนอก และนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล ที่มีการชุมนุมปราศัยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปีที่แล้ว ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตซึ่งมีการเสนอข้อเรียกร้อง 10 ข้อ ในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเครือข่าย เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 จึงมีคำสั่งให้เลิกการกระทำค่ะ โดยที่เอกสารต่างๆ รวมทั้งถอดคลิปเสียงที่แสดงถึงการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง 3 กับพวก ประกอบมาท้ายคำร้อง ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของคำร้องเช่นนี้คำร้องจึงมีความชัดเจนและเพียงพอที่จะทำให้ผู้ถูกร้องทั้ง 3 เข้าใจสภาพของการกระทำที่เป็นข้อกล่าวหา สามารถต่อสู้คดีได้ ข้อโต้แย้งนี้ของผู้ถูกร้องทั้ง 3 จึงฟังไม่ขึ้น ต่อมาค่ะก็ได้มีประเด็นตั้งคำถามในโลกโซเชียลถึงนักการเมือง และก็เหล่าอาจารย์ที่เคยออกมาหนุน 10 ข้อเรียกร้องของม็อบนั้น จะต้องมีความผิดด้วยหรือไม่ รวมทั้งจะต้องหยุดการกระทำดังกล่าวด้วย เพราะบุคคลเหล่านี้เคยหนุน 10 ข้อเรียกร้องว่ากล้าหาญและไม่ได้พาดพิงถึงสถาบัน แต่ในความเป็นจริงกลับกลายเป็นการเรียกร้องให้ปฏิวัติค่ะ ล่าสุดในทวิตเตอร์ของนายประวิตร โรจนพฤกษ์นักข่าวอาวุโสประจำเว็บไซต์ข่าวสด ได้ทวีตข้อความถึงประเด็นที่มีการลงชื่อแก้ 112 โดยระบุว่า ตกลงตอนนี้คนกว่า 200,000 ที่ลงชื่อเรียกร้องให้ยกเลิก 112 กลายเป็นพวกล้มล้างการปกครองไปแล้วหรือไม่ จนทำให้มีบรรดากลุ่ม 3 นิ้วนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งสองแง่มุม โดยฝั่งหนึ่งค่ะก็มองว่าเมื่อผลของศาลวินิจฉัยเช่นนี้ แกนนำต้องหยุดการกระทำแล้วเรื่องการแก้ 112 คงดันต่อไปไม่ได้แล้ว หากยังฝืนก็จะมีแต่ความผิด แต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็ท้าทายศาลบอกว่าตนเองก็ลงชื่อไว้ด้วย ถ้าจะดำเนินคดีก็เอาเลย อยากเป็นบุคคลที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้ทางด้านของนายปิยบุตรก็ยังได้ทวิตข้อความด้วยว่าคดีนี้มีความสำคัญเป็นหมุดหมายในประวัติศาสตร์การเมืองไทยส่งผลทางการเมืองอย่างมหาศาลหากประตูปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ถูกปิดลงก็เท่ากับว่าการปฏิรูปสถาบันเพื่อให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยก็ถูกปิดลงไปด้วยดังนั้นค่ะจึงต้องติดตามจับตาดูท่าทีของคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลว่าจะมีการดันแก้ไขมาตรา 112 ต่อหรือไม่ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ